เจ้าอาวาสวัดดงละครออกรับบิณฑบาตโครงการช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่เรียนหนังสือที่วัดดงละครกว่า 200 คน ที่ถนนเสนาพินิจเทศบาลเมืองนครนายก พระมหาสิริวัฒนา สินสาโร เจ้าอาวาสวัดดงละคร พร้อมพระสงฆ์และสามเณรออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง โดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองนครนายก ช่วยดูแลอำนวยความสะดวกในการออกรับบิณฑบาตเริ่มจากถนนเสนาพินิจแยกสัญญาณไฟนครนายก เข้าตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก ออกถนนใหญ่ถึงแยกจุฬาทิพย์ โดยมีประชาชนทั้งสองฝั่งถนนได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งไว้ใส่บาตรพระสงฆ์เป็นจำนวนมากค่ะ ด้วยทางวัดดงละครได้จัดโครงการช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่อยู่ในการดูแลของวัดดงละครที่เป็นเด็กวัด 80 คน และยังมีเด็กนักเรียนที่มาเรียนหนังสือที่วัดดงละครอีกประมาณกว่า 100 คน รวมประมาณ 200 กว่าคน ทางวัดดงละครต้องดูแลเรื่องเรียนฟรีอยู่กินฟรี โดยทางวัดได้ทำโครงการนี้มาได้ประมาณ 7 ปี และทางวัดดงละครร่วมกับทางเทศบาลเมืองนครนายก ออกเสียงตามสายของเทศบาลให้ช่วยประกาศในการออกรับบิณฑบาตทุกวันที่ 30 และวันที่ 15 ของทุกเดือน ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง หรือสิ่งของต่างๆ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกดูแลเด็กวัดและนักเรียนในวิทยาลัยของวัดดงละคร ส่วนที่ 2 จะแบ่งปันให้โรงเรียนข้างเคียง หรือโรงเรียนขยายโอกาสที่ทางวัดได้ช่วยเหลือเรื่องอาหาร และในส่วนที่ 3 จะมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง และจะนำไปมอบช่วยผู้ป่วยที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลนครนายก เพื่อช่วยในการบรรเทารายจ่ายของคนที่มาเฝ้าไข้ สมบัติเนินใหม่ รัชนนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน